เขาฟันแม่แหละว่าเราบ่ไป
นี่เห็นอยู่ว่อนผูกนี่ที่นี่บ่อนนำนี่บ่อนนี่
แนมเห็นเป็นตัวเลขเลยบ่
เป็นตัวเลขเลยที่
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มันมามืดหลายนะมือบ่วานก็เลยบ่ได้เก็บ
อุ๊ย
นั่นแง่แล้ว
สวัสสวัสดีครับแม่
จ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
โอ้บรรยากาศดีแท้แม่
โอ้ยเนาะ หืม
เป็นจั่งใดถือเลขหลายบ่ครับเมื่อวาน
เฮ้ยถือบ่ได้เงิน
อ๋อบ่แต่ก็มีคนไปถือนำหลายอยู่เนาะแม่เนาะ
แม่น
ถือว่าเข้าตรงๆเพิ่นได้ยินได้ยินแม่บอกผมฟังว่า
เข้าตรงๆเลยละห้าหกสามหนึ่ง
เพิ่นให้ไปหกสามแล้วบัดทีนี้เพิ่นมาเข้าฝันแม่ก่อนมื้อเลขออกแม่นบ่
แม่นเออมันเข้าฝันประมาณใกล้ๆหวยออกแล้วฝันว่าแม่เลยถามทีแรกน่ะ
อืม อืม
แม่ว่าบักละแม่อยากได้สามตัววางสี่เนาะ
ครับผม
มันก็เลยว่าโอ๊ยแม่ก็เอาเลขหาไซที่ล่ะ
อืม
ใส่แล้วมันสิอยู่หลักได้ละบาทนี่ล่ะ
ครับ
เราก็ว่าอยู่ในหลักร้อยเด้อแม่เพิ่นว่าเออเอาร้อยก็ร้อยว่าซั่น
อืม ครับ
อุตส่าห์ลงทุนบักอย่างดีบ่ได้เพราะบาทอยู่
เออ
เออเนาะ
แสดงว่าแม่วิญญาณอยู่เชือกเพิ่นบ่ไปไสอีหลีเนาะแม่เนาะ
บ่บ่บ่เราบ่ไป มันเข้าฟันแม่แหละว่าเราบ่ไป
อืม อืม
แต่ส่วงเอาดูๆนั่นแล้วว่ามันก็เว้าอยู่เนาะ
ครับผม
ว่าโอ้ยมันว่า มันคือสิกวนผมดูหลายแต่เนาะมันว่า ผม
อืม
งงๆหมดแล้วเพิ่นว่า
ครับผม
เลขใหญ่ผมก็ให้ไปถือแล้วแล้วว่า
อืม
ผมก็งึดคือกันเพิ่นว่าบัดนี้แม่ก็เลยตัดสินใจถามมาอยากได้สามโตก็มานั่น
อืม ครับผม
มันก็เลยว่าเอาหาใส่ก็เลยเอาหาใส่บันไดละล่ะเอาใส่หลักร้อยหรือหลักสิบ
อืม อืม
ใส่หลักร้อยเพิ่นว่า
ป๊าดสามตัวตรงๆเลย
ได้ตรงตรงเลยอย่างว่าหมู่บ้านจนมาแถวนั้นพรเปียกเปียกอยู่ทุกหัน
อืม ครับผม
อยู่กระท่อมพรทั้งผัวทั้งเมียละไป
อืม
ใครที่บ่พรเนาะบาทละพันบุ
นะ เออ
เฮ้ยซื้อหมดเจ็ดร้อยบุ
ครับ
บ่ได้พอบาทบาท
<chuckles> แม่เป็นจั่งใดแม่ดวงวิญญาณเพิ่นเพิ่นมาอยู่นี่ปุ๊บนี่แม่เฮ็ดจั่งใดกับเพิ่นน่ะดูแลเพิ่นจั่งใดครับนี่
โอ้ยมันเสียดายก็เลยว่าโอ้ยแม่ บ่เฟซเขา
แต่งแต่งข้าวให้เพิ่นกินบ่ครับยามเช้าหรือจั่งใด
ฮะ
นี่แหมเชือกเราต้องแต่งข้าวให้เพิ่นกินยามเช้าซุมื้อบ่ครับ
แม่น ใส่บาตรเอิ้นเอา
โอ้ใส่บาตรอยู่บ้านพู้น
แม่น
อืม
แม่ใส่บาตรซุมื้อ
ครับ
มื้อเช้าก็ใส่อยู่แต่มื้อเช้าก็มาใส่นี่นำใส่บาตรแล้วก็พากันออกมาก็เอามาใส่นำอีกอยู่
อืม อืม
เราก็เลยว่าโอ้ยวันนี้ก็เลยว่าโอ้ยงวดที่สามนี่บักละว่าจังได
อืม
หนูบ่ไปเพิ่นว่าผมบ่ไปดอกยายผมสิอยู่กับยายเพิ่นว่าโอ้อยู่บ่ได้ดอกล่ะบ่มีบันอยู่
อืม ครับ
บ่แม่นนายายเด้อนี่นาผู้อื่นก็สร้างผมก็สิอยู่หั่นแหละแล้วว่า
อืมๆๆ
โอ้ยแล้วแต่บักหลาเด้อ
ครับ
วางสีส่ำนั่นล่ะ
อืม
แต่ว่าเลขนี่ลักโอ้ยเราให้ให้ถือกี่ลียอมรับ
ครับ เลขเพื่อนเพื่อนบ้านนี่นับงวดได้บ่แม่ประมาณจักงวดเพื่อนบ้านนี่
แม่ยอมรับเลยเข้าฝัน หึ
เพื่อนบ้านนี่จักงวดล่ะ
นี่น่ะ
อา
สองงวดตัว
เพื่อนบ้านไหม
เพื่อนบ้าน
นับบ่ได้ <chuckles> แม่นครับ
เฮ้ยเพิ่นนับตัวนั้น
แต่ว่ารัฐบาลไทยนี่เพิ่นให้สองงวดแล้วเนาะ
อืมแต่รัฐบาลไทยเชื่อผู้ข้อสองงวดแล้ว
อืม
แต่ว่าเพื่อนบ้านนั่นโอ้ยนับบ่ถ้วนเด้อ
ครับผม
อืมบ่ว่าสิพลาดนั่น
รอรอนะครับ
มันบ่นี่แล้วก็เข้าฝันเนาะ
อืม เพิ่นสิเข้าฝันทั้งสองคนเลยบ่แม่ทั้งแม่กับทั้งพ่อแม่นบ่
แม่นนะว่าอู้
อ๋อ
พอทีแรกมันฝันทีแรกแล้วเอาเด็กน้อยไปให้เนาะ
อืม
แม่ก็เลยไปเก็บเห็ดก็มีแต่เห็ดเน่าๆ
ครับ
ห่วยเลขมันเข้าหรือบ่เข้าวะเนาะคิดอยู่
อา
อืมมันเข้าบ่เข้าเลขเท่านี้บ่บัดนี้เท่านี้ฝันบ่ได้ฝันในบัดนี้แม่ก็นอนต่ออีกบ่แม่จะเปาะส่วนมากมันฝันแต่วันพระกับวันโกนจำได้นอกนั้นจำบ่ได้
อืม อืม ครับ
แต่เป็นวันพระวันโกนนี่แม่ฝันจำได้หมด
อืม
แต่ว่าคันบ่แม่นวันพระวันโกนเนี่ยไปถามจำบ่ได้
ครับผม
มันลืม
อืม
เอ๊ะงงคือกันเนาะคนนี้ยังมาฝันแต่วันโกนกับวันพระ
ครับ
แต่ว่าฝันวันพระใหญ่นี่แม่นอีหลี
อืม
สิบห้าค่ำเนาะ
ครับ
ฝันวันที่สิบห้าคืนสิบห้าค่ำเอาขึ้นวันที่สิบห้าสิบหกก็ออกเลยเมื่อวานน่ะ
อืม ที่หกออกแล้วอืม
โอ้ยว่าเอาหาใส่เด้อยายเพิ่นว่า
เสียดายเสียดาย นะครับผม
ยายสิได้สามตัวเต็มๆเลยล่ะเอาไปคูกับของ
ของตาพ่อนั่น
พ่อไปละเพิ่นว่า
โอ
ห่ว้ยคูกับคูเลยเนาะมานั่งเว้ากันอยู่กับท่อมนี่แหละอยู่กับท่อมงัวนี่แหละ
ครับ
แต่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 เฒ่าซื้อบ่เฒ่าบัดนี้ไม่ใหญ่นั่นมาพอดีบาด
<chuckles>
เออยายทั้งพี่เขาอันหมดว่า
อืม
โทรซื้อไอ้ข่อยแน่ไหนในเฟซก็สิเอาไปหยังก็สิเอา
อืม
เขาก็โทรแม่แม่มานั่งเว้ากันอยู่หันล่ะซื้อเบียร์มาให้กินพร้อมนี่สองขวดนี่
อืม อืม
เมื่อวานนี่
ว่ามันหมานบ่หมานใจติ
บ่บ่หมาน
<laughs> อ่างวดนี้เอาใหม่นะแม่เนาะ
จ้าวันนี้เอาไหมเออ
เดี๋ยวผมสิไป เดี๋ยวผมสิไปถามพ่อก่อนเนาะเพิ่นมีแนวเหตุผล
จ้าจ้าจ้า
เอาถ้าดีละ
เออครับผมถูกต้องแล้วนี่นะสิได้เห็นหน้ากันตัว
<laughs> จะเรียนนะ
นะครับ
ถ้าผมฝันก่อนที่แจ้งเลยล่ะ
อืม
หนีไปใช้กับยางน้ำหนีไปใช้กับยางน้ำ
อืม
เลขเขาอีกว่าว่าเลขเล่าว่าว่า
ครับ
ผมก็เลยว่าเลขเล่าเขาเนาะผมว่า
อืม
ให้เลขแค่สองคู่นะ
ครับ
ให้หาเก้าหาไปนี่ก็สองสองหัน
อืม
เหมือนมาว่าช่วยสวยฟังแล้วก็เพิ่มอีกคู่หนึ่งที่
อืม
มันก็เป็นหนึ่งสี่สองที่บัด
ครับ แต่เสียดายหลายหลายหม้องเพิ่นก็เป็นเลขอันเนาะตัวนี้เนาะ
แมนแมน
ตัวที่ผมไปงวดว่าหันนะโอ้เสียดายซะแต่ก็บ่ฮู้ล่ะแต่ว่างวดนี้พ่อมีความรู้สึกว่าพ่อว่าเลขสิเข้าอีกว่าซั่นนะครับ
พอมันมันแปลกๆคือเขานะก็ว่ามันเขา
อืม
แค่มันขึ้นนาทีมันจังเอามาว่างไว้นี่พอเราไปมันก็มันขึ้นก็ธรรมดามาเบิ่งงัวเนี่ย
อืม
อันนี้มันเป็นหนหวยนอนก็รับลุกขึ้นลุกว่องอยู่
ครับ
ก็เลยขึ้นไปนั่ง สมาธิเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงจังมานอนนะจังหลับ
อืม
มันได้เทียบว่าได้เอาเสียขึ้นไปที่
โอ้ บ่ได้แท้บ่ได้เอาเสื้อขึ้นไป
แม่นบ่ได้เก็บ
อืม ถือว่าแม่นของเราอีหลีเนาะเสือกนี่เนาะแต่ว่าที่ได้ยินแม่เลาว่าอิหยังก็เราเห็นเสือกเลขอยู่ในเสือกบ่พ่อมึงงวดว่างั้น
เห็นเลขอยู่ในเสียกหาเก้าหาดิ
อืม
นี่เห็นอยู่วันผูกนี่ที่นี่บ่อนนำนี่บ่อนนี่
ยังเห็นเป็นตัวเลขเลยบ่
เป็นตัวเลขเลยที่
กลางเว็นแสกๆนี่บ่พ่อ
ก็เขาเว้นแล้วเห็นแล้วเราก็บอกเลย
อุ้ย อืมปานนั้นเลยติ
อืม
คักแฮงเนาะ
แล้วมาบ่ายปั๊บเราเห็นเลยนะเห็นอยู่ซื่อนี่แหละนี่
อืม ครับ
นี่อยู่บ่อนนี่เลย
แฮงอีหลีแฮงอีหลี
ก็บอกแล้วเบิ่งเล่าให้ดิน
หึ
เราเบิ่งแม่นอีดีเลยมันออกง่ายเฉยโอ้ยนี่นี่
ไว้ใจไหมเราเบิ่งให้ต่อยให้เรารับโทรศัพท์อืม
แต่ว่าเราเบิ่งตาดีนะเห็นเลย
แม่นจริงๆนะท่านผู้ชมนะครับผม
เบิ่งก็เห็นคือว่านะเด็กเล่า
อืม แต่ว่าคนเฮาเบิ่งนี่มันต้องมี
แม่นต้องมี
อันนี้คนอันนี้เนี่ยได้ ซึ่งที่จะมาได้บ่ได้เนาะพ่อเนาะ
เราเบิ่งแล้วเบิ่งอีกเรา บอกไปเลยที่มันออกเลขหน้าใช่เลย
อืม ครับ
แม่นของเราเลยมัน
อืม
<laughs> ถ้าผมว่ามันเขาอีกแล้วมันแปลกๆนะ
อืม
นี่มันบ่ได้ไปใส่เนาะ ว่าสิไปส่งมันสามงวดมันแปลกๆกันเลยมาเลขตรงเขาอีกว่ะ
อืม
ผมว่า
งวดนี้เพิ่นก็สิให้อีกที่เพิ่นเพิ่นสิได้ไปนี่เนาะเพิ่นได้ส่งวิญญาณนี่ก็
ครับ ถ้าว่ายายสวยว่าสามโทคนนี้งวดนี่
เพิ่นสิให้สามตัวเลยบ่พ่อ
อืมยายสวยมา
อ๋อ
พอยายสวยหาเขาให้กินนะ
เออ
มันเขาพ่วงพัน
เป็นคนหาข้าวให้เพิ่นกิน
สงสัยที่ที่ที่เลาบ่ค่อยเลาว่าไอ้เจ้าของเชือกนี่เพิ่นบ่อยากไป
อืม
แสดงว่าเพิ่นสิเพิ่นได้กินได้อยากนำตลอด
อืม แม่นแม่น
เพิ่นก็เลยแบบว่า คือเว้าซื่อก็ม่วนนะอืม
อืม
เลยบ่อยากไปจากนี้ เพิ่นอยากอยู่หม้องนี้เพิ่นว่าเพิ่นอยากอยู่หม้องนี้หม้องเก่า
อืมมันมีคนมากวนเนาะ
อืมมัน
<laughs>
มันก็อยู่ดีที่ตรงหน้าเนี่ย
อืม
เห็นช่วยๆที่
แต่เอามาอยู่นำปาฏิหาริย์ก็คือเหล้าเบิดต่อหน้านี่แหละตัวนี้แหละเรื่องที่เป็นเรื่องที่น่า
แมนโอ้ยนี่ที่ตั้งไว้ที่
อัศจรรย์แฮงนะครับ
ก็ที่นี่
อืม
อาจจะบ่เอาเรามาที่บ้าน
ครับ
ย้านเมา
ญาติมาเอา
คือเราเนี่ยเอามาให้แค่เทื่อแรกเท่านั้นเทื่อเดียวพอเลยบ่พ่อ
เที่ยวเดียวพอเลยที่ ก็พอเอามาอีกเพราะมันบ่ค่อยกินเหล้านะ
อืม ครับ
เลขเพื่อนบ้านเนาะ ผู้ใดอยากไปเที่ยว
อืม
เขาเพิ่นเพิ่นแปล
อืม
ได้ผู้หญิง
บ้านเพิ่นก็เลย
มาสองคน
อืมเพิ่นก็เลยตีว่า หนึ่งสี่สองคนว่า
อืม
ได้สวยแล้วตีแปลกๆแล้วเราก็ได้
เออ
แต่ว่าผมเนี่ยตีสองสองผมนั่น
เออ
<coughs> พอมาสองคนแล้ว
ตีแปลกๆกว่าติ
แต่ว่าออกมาเราก็บ่รู้จักกันว่า
ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับผมคือพอลำเราฟันใดๆเราก็ให้ฟังแนวนั้นแหละนะครับอาจจะเป็นอ่าดวงวิญญาณของน้องที่เชื่อนี่เพิ่นอาจสิส่งตัวแทนไปหรือว่านู่นนั่นนี่เนาะไปซื้อกับพ่อให้ฟันเห็นเกี่ยวกับนั่นกับนี่จังซี่นะ
แมนแมน แมน
ก็ไม่แน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะครับ หนึ่งเมษายนนี่ สามตัวนะครับท่านผู้ชมครับบอกว่าน่าจะได้สามตัวเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม
ครับยายสวยเบานะยายสวยแล้วสวยฟันเห็นใหญ่นะ
เออ
เพราะว่างวดนี้ได้สามตัวคนมา
อืม เสียดายทำไมมาตามแม่เราหมู่ว่านนี่เนาะ
แมน
ช่วงเสาร์ๆนี่โอ้พอดีเป๊ะเลยเนาะ
เขาก็ได้เข่าสามตัวเลยดิ
อืม
ก็จังว่าบอกห้าสิบคูณห้าสิบเลยเหรอ
เออ
แบบพอได้เงินเลย วันนี้สามหกหกสามกับห้าสิบคูณห้าสิบบัดนี้ห้าห้าหกสามกับห้าสิบคูณห้าสิบ
อืม อืม
เว้ยฟอนเลยที
อ่า
มันต้องเลขออกกับฟอนเลยที
อืม
ฟอนแล้วโทรไปว่าไม่ได้ซื้อมันบ่แนวสิบอกเอาเงินให้ผม
อืม
หักเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยเหลืออยู่หกร้อยสามสิบเพิ่นว่า
<laughs>
โอ้ยตายตายตาย
ว่าสิพ่อได้ซื้องัวในว่าติพ่อ
โอ้พอได้งัวเลี้ยงเนี่ยอยากเลี้ยงงัวนะมันเถ่าเลยบ่อยากเห็นหยัง
อืม ครับผม
อืม
คือเฮาเลี้ยงกินกันอยู่นี่กับเผางัวอยู่นี่เลย
ครับพอได้แก้ขัดนะ
อืม
เพราะว่างัวมันเพิ่มขึ้นนะ
ครับ
มันกำลังราคามันกำลังเริ่มขยับ
นี่ หน่อยๆซื้อมาหน่อยๆใหญ่ไว้
อืม
ข้าวเดียวหนึ่ง
ครับท่านผู้ชมเชือก
บ่ค่อยกินนมนะ
หลายท่านที่เข้ามาใหม่นะครับอยากรู้รายละเอียดของเชือกนะครับผมก็จังสีเด้อครับตัวนี้เป็นกระดาษอันนี้บ่นี่
ครับ เออกระดาษชื่อละ
กระดาษคือ
มาให้เพิ่นเบิ่งโอ้ยคิดเสื้อไปก่อน
เออชื่อเพิ่นน่ะ
ขอสงวน
เดี๋ยวตัวนี้ดีกว่ามันจังใหญ่
บ่เอาตัวที่เขาส่งมาให้นี่แหละ
เออนั่นน่ะตัวส่ง
แต่แนวบ่ค่อย
เห็นไหนเด้
นั่นน่ะย่างสองอันแล้วพอได้ออก
อืมนี่เด้อครับท่านผู้ชมนะครับ
อืม
รอตามต่อเลยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะครับผม นะครับ ขอเลขขอเลขวันไหนครับ ขอหนึ่งเมษายนนะครับผม แนวทางหนึ่งเมษายนนะครับส่วนตัวเลขที่ให้ดูในใบไม้เมื่อกี้เผื่อ เอฟ ซี อยากจะไป
เที่ยว
เที่ยวต่างประเทศนะครับผม
อืม แม่นแม่น
แต่ว่าเลขที่พ่อฝันเมื่อคืนนี้สามารถเฮ็ดเป็น ไอ้รัฐบาลไทยได้บ่พ่อ
อย่างแล้วผมก็บ่เข้าใจก็บ่เคยฝันแบบนี้เด้ หนี
เพื่อ เอฟ ซี เพิ่นอยากจับจอง
หนีไปปานใดก็ยังมาเฉยอยู่
อ่าลอตเตอรี่นะครับผมเพื่อเพิ่นอยากจับจองฉลากกินแบ่ง
บ่
อันนี้เอาเนี่ยนะ
แม่บ่ทันได้ทำพิธี
อืม
แม่นแม่น
ก็ต้องรอติดตามไปอีกว่า
รอเอฟ ซี ก็รอติดตามนะครับผมหรือว่า
จ้ะ
ครับครับ
ถ้าชอบ หรือว่าถ้าชอบตัวนี้ที่พ่อล้ำแปลความฝันไป นะครับผมแปลความฝันนะครับถ้าชอบเกี่ยวกับ เพราะว่าพ่อล้ำกับแม่สวยเล่าสีท่านบุญยังไหน้องที่ว่าเชือกติดตลอดเลย
ครับ
อืม
นะครับแต่แกก็ฝันถือว่าฝันต่องวดนะครับผมเผื่อ
ครับ
เอฟ ซี อยากจะเที่ยวเพื่อนบ้านหรือว่ารัฐบาลไทยของเราก็เหลือแต่มักเนาะ
แต่ว่า
ถ้าชอบก็จัด
ครับแล้วแต่มาครับ
แต่ว่าถ้าถ้ารัฐบาลนี่ก็อย่าลืม นี่แหละ
แม่นบอกพอตัวนี้อย่าลืมเลยบ่พวกเลขมันนี่บ่
แม่นแม่นแม่น
อ่าอย่าลืมก็ลองลองจับจองเบิ่ง
ไอ้พวกนี้ก็อย่าลืมนะครับผมหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าสองสาม
เมษายน
รัฐบาล
สามสองออก
อย่าลืมนะครับผม
อืม
แต่ขอย้ำนะครับการทำพิธียังไม่มีนะครับของงวดนี้
ครับ
แต่เดี๋ยวมือเดี๋ยวเดี๋ยวคอยสีมาติดตามน้ำพออีกเท่านึงนะพอเนาะ
ครับครับ
หาเดี๋ยวตัวเลขแต่ว่าตัวนี้ให้ เอฟ ซี เฮาเบิ่งตัวที่บ้านในตัวอย่าลืมนี่ก็แล้วกันนี่
อายุอายุกับวันอายุกับวันเกิดแล้วก็พศเพิ่นเกิดว่า
จะอย่าลืมแม่นแม่น เออย่างสองอันนี้ละ
อืม
มักตัวใดก็ค่อยจับเอา
มาหูแล้วอาสีเลขตัวอยู่ในนี่ก็ได้ราคาได้ถึงสามตัวเขาอยู่ในแถวๆนี้สิหูเนาะพอเนาะ
เออ
แม่นครับแม่นแม่น
อืม อ่ะนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผมหนึ่งเมษายนนะครับผมก็ประมาณนั้นนะท่านผู้ชมครับถ้าชอบก็จัดก่อนเลยก็ไม่เป็นไรนะครับผมหรือว่าถ้าชอบเที่ยวต่างประเทศก็ลองลองรุ่นดูนะครับผมก็ถือว่าพ่อล้ำหรือว่าอาจารย์ล้ำนี่ทำอ่าความฝันให้ตาเฮานะครับผม